สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ผม เจ้าหน้าที่เทศกิจนะครับอบตคลองสามอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะครับ จะพาทุกท่าน พี่ๆน้องๆนะฮะเพื่อนๆใน Facebook หรือใน YouTube นะฮะไปดูการทำงานของ หน่วยงานของเรานะครับ วันนี้จะมีการออกตรวจทางเท้าแล้วจะมีการ จราจรปลดป้ายถนนข้าวแกงด้วยนะครับ คือสิ้นสุดการสงกรานต์แล้วนะฮะเราก็มาปฏิบัติหน้าที่กันเหมือนเดิม เป็นเช่นเดิมนะฮะเป็นปกตินะครับ ไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาตรวจทางเท้ากันนะครับ เขตรับผิดชอบของอบตคลองสามนะครับ วันนี้เราก็ได้พาเทศกิจนะครับหน่วยงานเทศกิจอบตคลองสามได้ออกมาตรวจทางเท้ากันนะครับ เพื่อไม่ให้ตั้งขวางการทางเดินนะฮะ ไม่ได้จับปรับอะไรใดทั้งสิ้นนะครับ เนื่องจากคุยกันได้ ไกล่เกลี่ยกันได้ครับ ตอนนี้ก็ได้ขยับกันออกแล้วนะครับ ขยับออกกันแล้ว โอเคนะครับ อย่างนี้ก็ให้ความร่วมมือดีครับ เราคุยกันได้นะครับ ไม่ต้องใช้กฎหมายไปบังคับกันนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ ตอนนี้ก็สงกรานต์ก็ผ่านไปแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็จะเป็นการปลดป้ายถนนข้าวแกงนะครับ ของเลียบคลองสามนะครับ เดี๋ยวเราจะปลดป้ายลงแล้วนะฮะ หลังจากที่เล่นกันอย่างสนุกสนานเนาะ ตอนนี้ก็จะปลดลงแล้วนะครับ สิ้นสุด สงกรานต์เนาะประเพณีสงกรานต์นะครับ เจอกัน ปีหน้านะครับ ปีหกแปดนะครับ วันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดี สวัสดีครับผม จบแล้วสงกรานต์ปีนี้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะฮะว่า ติติงชมกันได้ หรือว่าจะติกันได้ก็ พร้อมน้อมรับทุกอย่างครับ เพื่อไปแก้ไขในการทำงานของเรา เพื่อปรับปรุงให้องค์กรหรือศักยภาพของหน่วยงานของพนักงาน ของเราเนี้ยได้เพิ่มไปนะครับ แต่วันนี้ ผมต้องขอตัวไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับที่รับชมนะครับผม